ได้พบกับคุณวนิดา นาทันเลิศครับ ขอกราบเรียนเชิญครับพี่น้องครับ
เจ๊อ้อเป็นคนซื่อเชื่อถือได้ ไม่เสียหายประวัติดีอย่างที่เห็น ทุจริตคิดคดโกงทำไม่เป็น เป็นคนดีเป็นคนเก่งกล้าทำดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่ฉันก็ชื่อว่าวนิดา นาทันเลิศนะคะคันแม่นจังใดคันจำกันบ่ได้ก็คือคันเอื้อนสั้นๆก็คือครูตุนะคะอาจารย์ตุเด้อค่ะเด้อคันแม่นเกษียณมาแล้วคันจำกันบ่ได้ค่ะ ซื้อเล่นซื้อวัตุเด้อค่ะเด้อ แต่ก่อน ฉันก็เคยเป็นคุณครูสอนในเทศบาลนะคะทั้งสามโรงคือโรงเรียนเทศบาลสองแล้วก็เทศบาลหนึ่งแล้วก็เทศบาลสี่ค่ะส่วนเทศบาลสามบ่ท่านได้ไป ก็เลย early ก่อนค่ะที่แรกก็สิไปอยู่ค่ะก็เลยขอ early ก่อน ช่วงที่คณะทำงานอยู่ เวลาสามสิบสองปีค่ะสามสิบสองปีนี่เกิดอยู่กาฬสินธุ์นี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องเกิดกาฬสินธุ์ทำงานอยู่นี่เริ่มบรรจุอยู่นี่ตลอดค่ะคลุกคลีกับวงการการศึกษาเทศบาลมาเป็นเวลาสามสิบสองปีค่ะ คณะที่ทำงานกับ มีความรู้ความสามารถเท่าที่ เท่าที่ควรอยู่ค่ะคันเว้าเรื่องดีเรื่องเก่งเรื่องเด่นนี่เว้าจากกาฬสินธุ์ฮอดเชียงใหม่กับว่าในจบเลยค่ะเก่งหลายค่ะอันนี้ก็ยังย่องขอขออนุญาตย่องจากของซะก่อนเนาะเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องกับว่าท่านหูจักปานใดนะ เพราะว่าคือว่าหนาไม้แต่ว่าหนาไม้ไฟแรงคือคุณหมออาพรมานะคะหนาไม้ไฟแรงค่ะ เห็นงานมานี่อุทิศตนอุทิศเวลาอุทิศทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกศิษย์ลูกหามาตลอดนะคะ ผลงานจะเป็นที่ประจักษ์ของเพื่อนร่วมงานของ ของนักเรียนของชุมชนของหน่วยงานต่างๆนะคะเป็นที่ยอมรับเป็นที่รู้จักกันดีนะคะเยอะแยะมากมายค่ะที่นี่ แต่ว่าไอ้ มันจะมีขีดจำกัดค่ะเพราะว่าการทำงานเราอยู่ในโรงเรียนเนาะแค่โรงเรียนแล้วเราสามารถที่ พัฒนาการศึกษาได้แค่แค่ภายในโรงเรียนแค่แค่โรงเดียวจังซี่ไหมค่ะส่วนอายุท่อซีสิกับพัฒนาได้แค่โรงเรียนท่อซีเนาะเฮาบ่ได้พัฒนาในวงกว้างที่นี่จากประสบการณ์ทำงานมาสามสิบสองปีไปเห็นจุดเด่นจุดด้อยนะคะซึ่งซึ่งเขาจะต้องพัฒนากันอีกเยอะแยะก็เลยมีความ มุ่งมั่นมานะว่าอยากจะซอยเหลือ พ่อแม่พี่น้องลูกหลานนี่แหละค่ะว่าอยากพัฒนาให้มันครอบคลุมทั้งในเขตเทศบาลเนาะก็ก็มีความมุ่งมั่นก็เลยอยากจะมาอยู่จุดนี้นะคะ เพื่อว่าจะได้ ซอยเหลือลูกหลานได้อยากขึ้นไปวางแนวนโยบายเพื่อมาส่งเสริมในด้านการศึกษาของเฮาให้มันดีดียิ่งกว่านี้ค่ะเพราะว่าไม่มีหลายๆอย่างที่เฮาจะต้องพัฒนากันอยู่ค่ะเพราะฉะนั้น อ่าส่วนรายละเอียดตรงนั้นเขาคงไปพูดกันอีกตอนนึงเนาะตอนที่พ่อแม่พี่น้องให้ค่อยข้ามไปไปวางใจนะคะอ่าตอนนั้นเขาคงจะพบกันอีกนะคะมันก็สามารถที่จะอ่ากระเจนขันแม่นพ่อแม่พี่น้องให้ความไว้วางใจเลือกเจอเข้าไปฉันก็มีโอกาสที่จะเข้าไปพัฒนาในด้านการศึกษานะคะได้เต็มโตและก็ก็จะได้พัฒนาได้ครอบคลุมทั้งสี่โรงเรียนนะคะและก็ในเขตเทศบาลนะคะการพัฒนาการศึกษาบ่แม่นให้ความรู้ความอันนี้ซื้อได้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ พี่น้อง เฮาต้องพัฒนาในด้านคุณภาพชีวิตเข้าประกอบไปด้วยนะคะลูกหลานพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ ไปเรียนอย่างมีความสุขนะคะมีความสุขบ่แม่นไปเรียนแบบ เรียนเรียนไปวันๆนะคะขอเงินพ่อแม่พี่น้องมามาไอไอขอเงินคุณพ่อคุณแม่มาแล้วก็มาเรียนเรียนแล้วก็กลับไปซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะให้ก็จะ พัฒนาคุณภาพชีวิตประกอบไปด้วยในด้านการศึกษาเนาะค่ะเนาะ ที่นี่ กะจังใดกะ เฮากะคือสิบ่มีเวลาเว้ากันหลายเนาะค่ะเนาะเพราะมันใกล้มือแล้วโค้งสุดท้ายแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องโค้งสุดท้ายแล้วอาจังใดคันพ่อแม่พี่น้องตัดสินใจนะคะให้ตัดสินใจไวๆค่ะ ผู้หญิงนี่บ่แม่นไว้เอ่อบ่แม่นเพศที่จะต้องอ่อนแอเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่าเขาเป็นนายกเทศมนตรีเทศเอ่อ นายกรัฐมนตรีมาหลายประเทศแล้วนะคะบ่ต้องลังเลว่าเอ๊ะเอาผู้หญิงมาบริหารบ้านเมืองนี่มันได้อยู่บ่ได้พ่อแม่พี่น้องได้ค่ะบ่ลองบ่ฮู้ค่ะต้องลองเด้อต้องลองบ่ลองบ่บ่ฮู้เด้อค่ะได้ทั้งนั้นแหละค่ะ อ่าผู้หญิงนี่เก่งบางที่เก่งกว่าผู้ชายอีกค่ะเพราะฉะนั้นบ่ต้องลังเลค่ะตัดสินใจเลยค่ะบ่บ่ลองค่ะกับบ่ฮู้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อใกล้มือแล้วตัดสินใจได้แล้วค่ะอ่าเฮาก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้นะคะนี่สิบนิ้วประนมมือขึ้นขอวอนพ่อแม่พี่น้องนะคะนี่ ขอวอนพ่อ พี่น้องนะคะเลือกตั้งนายกเลือกคนดีเลือกครั้งนี้เลือกเบอร์หนึ่งดีแน่นอนค่ะขอบพระคุณมากค่ะ